นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สติญจะขวาหังภิกขเว สัพพัตถิกัง วะทามี ติณบัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในสัพพัตถิกกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศี ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันมหามงคลวิสาขบูชา ขึ้น15ค่ำเดือน ตรงกับวันวิสาขบูชาขึ้น15ค่ำในวันนี้ ซึ่งในปีนี้เป็นปีอธิกมาส จึงได้เลื่อนมาเป็นวันเพ็ญในกลางเดือน7โดยเหตุที่วันนี้เราได้รำลึกนึกถึง วันสำคัญในพระพุทธศาสนาคือเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า เรียกว่าเป็นวันพระพุทธ วิสาขบูชาแปลว่าบูชาพระพุทธเจ้า มาฆบูชาบูชาพระธรรม อาสาฬหบูชาบูชาพระสงฆ์ ใน3วันนี้ชาวพุทธทั่วโลก ถือว่าวันบูชาพระพุทธสำคัญที่สุด เพราะเป็นผู้ก่อตั้งศาสนา พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกผู้ก่อตั้งพระพุทธศาสนา คนเราถ้ามีความสำคัญ พอถึงวันเกิดเราก็จะรำลึกนึกถึงท่าน แล้วจัดงานให้ท่าน หรือจัดงานให้ตัวเราเอง วันนี้เป็นวันเกิดพระพุทธเจ้า เราก็รำลึกนึกถึงพระองค์ท่าน แต่บังเอิญว่าวันเกิดของท่านเนี่ย ตรงกับวันสิ้นชีพคือวันปรินิพพาน ก็เลยจัดทั้งงานวันเกิดและงานปรินิพพาน เรียกว่าวันตาย วันเกิดกับวันสิ้นชีวิตตรงกัน ในวันเดียวกันแต่คนละปี ก็คือเกิดแล้วอยู่มาอีก80ปี สิ้นชีวิต ในวันเพ็ญเดือน6เหมือนกัน ส่วนวันนี้ก็เป็นวันที่ประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในชีวิตของพระองค์ท่าน คือได้เกิดใหม่เป็นพระพุทธเจ้า เกิดครั้งแรกเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระโพธิสัตว์ อยู่มาอีก35ปี ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ สามเหตุการณ์ ตรงกับวันเพ็ญเดือน6เหมือนกันแต่คนละปี ถ้าจะนับปีก็ต้องถามญาติโยมทั้งหลายว่า เวลาเราฉลองครบรอบวันเกิด เราก็บอกได้ว่าเกิดมากี่ปี เกิดมา50ปี100ปี200ปี พระพุทธเจ้าเกิดมากี่ปีแล้ว เป็นชาวพุทธตอบได้หรือเปล่า คนก็เลยมักจะ งงๆแล้วก็ไปนับพ.ศ. พุทธศักราช 2553 บางคนก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเกิดมา 2,553 ปี ตอบผิด ถ้านักเรียนตอบอย่างนี้ก็สอบตก 2553 เขาไม่ได้นับวันเกิด เขานับวันปรินิพพานคือวันสิ้นชีวิต ซึ่งต่างจากเวลาเราฉลอง100 ปี200 ปีของคนสมัยนี้เนี่ย เรานับตั้งแต่วันเกิด แต่พระพุทธเจ้าชาวพุทธทั่วโลกนับจากวันปรินิพพานคือวันสิ้นชีพหรือวันตาย เพราะฉะนั้นตอบได้ว่า พระพุทธเจ้าปรินิพพานคือสิ้นชีวิตมาแล้ว 2,553 ปี เรียกว่าพุทธศักราชนั้นนับจากวันที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพาน ส่วนถ้าอยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้า เกิดเมื่อไหร่ ประสูติมากี่ปีแล้วเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็เอา80บวก 2,553 80บวก 2,553 ได้เท่าไหร่นั่นแสดงว่าเป็นวันนับเป็นปีนับเป็นจำนวนปีที่พระเจ้าเกิดลืมตาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะขึ้นมาในโลก โยมคิดแทนพระหน่อยสิ80บวก 2,553 เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ วิธีคิดแบบใหม่ เอาง่ายๆ 2553 บวกกับ 45 ถ้าเอา 45 บวกกับ 2553 นั่นเป็นปีจำนวนปีนับแต่วันตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า จำง่ายๆว่า อีก2 ปีนับจากนี้ไป เราจะได้ฉลองใหญ่ ฉลองครบรอบ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นับจากนี้ไป2 ปีนะ คือ 2555 เอา 2555 บวก 45 ปี 45 ปีเนี่ยหมายความว่าก่อนนิพพานพระพุทธเจ้าเทศสั่งสอนอยู่กี่พรรษา 45 พรรษา แสดงว่าตรัสรู้ อยู่ได้อีก 45 ปี เอา 45 บวก 2,555 เป็น 2,600 ฉะนั้นอีก2 ปีนี่ชาวพุทธก็จะฉลอง 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แต่เป็นการฉลอง 2,555 ปีนับจากปรินิพพาน เอา 2,500 เอา 2,600 บวก 35 เข้าไป 35 ปีหมายถึงว่าพระพุทธเจ้านั้น ตั้งแต่เกิดจนตรัสรู้อายุ 35 35 บวก 2,600 ก็เป็น 2,635 อีก2 ปีจะถึงการฉลอง 2,635 ปีแห่งการประสูติเป็นมนุษย์ ของพระพุทธเจ้า รออีก2 ปี เอา2 ปีไปลบ 2,635 ก็เหลือ 2,633 แสดงว่าปีนี้นั้นนับจากปีประสูติของพระพุทธเจ้า นับได้ 2,633 ปี นับจากตรัสรู้มา 2,598 ปี นับจากปรินิพพานมา